สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมกบบอนสีนะครับ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ
กันไม้ราคาถูก
ราคาเบาๆครับบ้านพี่มานะนะครับ เปิดกันที่ นี่เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับ ด่างเทพๆเลยตัวนี้ผมให้สามร้อยห้าสิบนะครับ สุดปรารถนาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สุดปรารถนา ตัวนี้เทพอักษรานะครับ เทพอักษราตัวนี้ แข้งครบนะครับ ด่างสวยอยู่เอาไป สามร้อยบาทแล้วกันครับ อันนี้ พรหมพิมานครับ พรหมพิมานแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ พรหมพิมาน เมืองใหม่นะครับ เมืองใหม่ก็สามร้อยนะครับ เศรษฐีสุพรรณครับ หน้าชมพูแจ่มๆเลยเอาไปร้อยห้าสิบครับ แบ่งๆ ทอฝันครับ ทอฝัน ทอฝันรายนี้ก็ไป สามร้อยพอครับ แบ่งๆ แป๊บนึง นี่เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ตัวนี้ด่างเทพมากเลย ตัวนี้ขอสักสี่ร้อยนะครับ ลูกไม้อาจารย์ปอ ซื้อแม่พันธุ์มาแพงมากครับ ชุดนี้ ขอสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ไปห้าสิบบาทนะครับ อันนี้มงคลปฐมครับ แดดแรงครับวันนี้ อันนี้มงคลปฐมมีติดด่างบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ขอหนึ่งร้อยนะครับ
ต้นนุ่งก็เบลอเลย
สุด เอ่อ เป็นสุดรักนะครับ ด่างแบบเปิดๆนะ ตัวนี้เอาไปสองร้อยบาทนะครับ สุดรัก นี่ก็แววมายุราครับร้อยห้าสิบ
นอนออกนานไม่ได้นะ
ตัวนี้ก็ธัญมณีครับ มีติดด่างนะ ตัวนี้ ธัญมณีตัวนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ ติดด่าง
มาสามด่าผู้บอก
ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นลูกไม้คล้ายสุดรักนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาท ไก่อัมพันธ์ครับ ไก่อัมพันธ์ไซส์ใหญ่ๆนะ พ่อค้าขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เราไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ย
ตัวนี้เป็นไก่มงคลนะครับ เป็นไม้ของอาจารย์มงคลนะครับ ไซส์ใหญ่นะ ขอสามร้อยบาทนะครับ ไก่มงคล
น้อยออกที่เขาใต้แล้วก็
ใบใบใหม่ก็ได้
ดัง
อันนี้ คุ้มทรัพย์ครับ คุ้มทรัพย์เอาไปร้อยห้าสิบครับ
นี่ไม่ได้ใส่ไม้ป่ะ
เดี๋ยวใส่
ลูกไม้อาจารย์ปอครับร้อยห้าสิบ
มันรั่วป่ะไม่รู้
นี่ก็ลูกไม้นะครับร้อยห้าสิบ
ชุดนี้ได้เปิด
อันนี้เป็นแสงอัศนีนะครับ แสงอัศนีมีกระถางเดียวนะครับ
ตู้นู้น
เอาไปสามร้อยบาทนะครับ แสงอัศนี นี่ก็ลูกไม้ครับ ใบใหญ่ๆเลยร้อยห้าสิบครับ ลูกไม้บอนกาบครับ ร้อยห้าสิบครับ ลูกไม้กระดูกแจ่มๆนะครับร้อยห้าสิบ อันนี้ศิลานักปราชญ์นะครับลุ้นด่างนะเอาไป สองร้อยห้าสิบพอครับศิลานักปราชญ์ลุ้นด่างนะมีอยู่สามกระถางนะครับศิลานักปราชญ์ลุ้นด่างสองร้อยห้าสิบครับ <coughs> อันนี้เป็น รวยล้นฟ้านะครับรวยล้นฟ้าเป็นของไทยนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับ บอนกาบพี่นะอันนี้กาบอะไรลืมไปแก
ไอ้นางละคร
เออนางละคร อันนี้บอนกาบนางละครนะครับร้อยห้าสิบบาท
ละคร
เศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้านตัวนี้เขาฝากไว้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับเศรษฐีพันล้าน
เป็นนางละคร
อันนี้เทพดาราครับเทพเป็นบอนกาบนะบอนกาบเทพดาราเอาไปสองร้อยบาทนะครับ เทพอัปสราครับ เขาด่างที่กาบนะตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับเทพอัปสรา ตัวนี้ก็เทพอัปสราครับแต่ว่ากาบหลุดครับตัวนี้แต่ด่างใบครับ แล้วก็แบ่งไปที่ร้อยห้าสิบนะครับเขาด่างไปลุ้นให้กาบเข้ามาหมดนะ อันนี้เป็นลูกไม้ลุ้นด่างของอาจารย์ปอนะ ตัวนี้เอาไป มันติดด่างบ้างนะครับ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้หลวงปู่ขาวครับหลวงปู่ขาวเริ่มกัดสีแล้วนะสวยๆเลยตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ
ยังจอมมาต้อง ขาว
อันนี้ยักษ์
ท้าวฮิรัน
ท้าวฮิรันไม่ป้ายนะครับแต่ไซส์เบ้อเร่อเลย เป็นรุ่นป้ายนะครับขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบครับท้าวฮิรันพันศูนย์
ป้ายแต่ก็สวย
อันนี้เป็นอินทรลังสรรค์นะครับ
อินทรังสรรค์
เอออินทรังสรรค์บอนสีอินทรังสรรค์ครับเขามีลูกนะ ไซส์ใหญ่เลยครับผมขอแค่สองร้อยบาทพอนะครับอินทรังสรรค์ ไม้เก่าหายากครับ กัดชมพูสวยๆเลยด้วยอันนี้ ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ลุ้นด่างของอาจารย์ปอนะ ตัวนี้สามร้อยบาทครับ ต้นนี้ ผีเสื้อสมุทรเนาะ
ใช่
ผีเสื้อสมุทรเอาไปหนึ่งร้อยบาทครับไซส์ใหญ่เลย
แล้วก็มีลูกไม้ด่างครับ
นี่เป็นลูกไม้ ลูกไม้แต่ใบเขาม้วนครับเป็นลูกไม้กัดสีนะไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
มีมีสองต้นครับ
มีสองต้นครับนี่สวยๆเลย กัดสีแล้วนะครับเอาเอาไปร้อยห้าสิบพอ
มีสองต้นใหญ่แล้วนะ สองต้นใหญ่ๆเลยแบ่งไปเลย
ตัวนี้ลูกไม้คล้ายฮกหลงครับห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็เทพดาราครับเทพดาราอยู่ที่สองร้อยนะครับ พญาขอมครับ พญาขอมขอสามร้อยนะครับ ทอฝันครับทอฝันก็สามร้อยนะครับ แกมพันนี่นะครับแกมพันอยู่ที่ร้อยเดียวนะครับ อันนี้ก็ลูกไม้ด่างนะครับลูกไม้ด่างอาจารย์ปอ ตัวนี้ซื้อแม่มาแพงมากเลยครับ ตัวนี้แยกหน่อด้วยตัวนี้ขอสามร้อยบาทแล้วกัน มีสามร้อยกับสี่ร้อยนะครับลูกไม้ด่าง อาจารย์คงครับอาจารย์คง แบ่งอยู่ห้าร้อยบาทนะครับ กอเกตลุ้นด่างนะครับกอเกตลุ้นด่างอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงปู่สิทธิ์ครับหลวงปู่สิทธิ์เขาด่างเปิดด่างมาแล้วนะแต่เขาด่างที่กาบนะครับยังไม่ขึ้นใบมีติดใบนิดหน่อยนะ ขอสามร้อยบาทครับ ตัวนี้มงคลปฐมครับ มงคลปฐมขอหนึ่งร้อยนะครับติดด่างมาแล้วนิดหน่อยนะ หนึ่งร้อยบาท ตัวนี้ลูกไม้อาจารย์ปอครับ เปิดด่างชมพูหวานๆเลยครับตัวนี้สีสวยมากเอาไป ขอสองร้อยห้าสิบครับตัวนี้ เท้าจันทชนครับป้ายมาแล้วนะจันทชนขอสองร้อยบาทครับ นี่เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับเป็นลูกไม้ ใบม้วนๆเปิดด่างนะครับนี่มีเปิดด่างมาแล้ว เอาไป สองร้อยห้าสิบครับต้นนี้ แบ่งเบาๆเลยครับ มีอาจารย์คงอีกต้นนะครับ อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับอาจารย์คง นี่ก็เป็นลูกไม้กัดสีสวยมากครับฟอร์มใหญ่นะ ตัวนี้ขอสามร้อยบาทครับไซส์ใหญ่แล้วจะผ่าหัวได้แล้วครับ นี่ก็สุดปรารถนานะครับหนึ่งร้อยบาท
ปรารถนา
ยังเก็บแบบ นี่เป็นไม้ของอาจารย์ปอนะครับเป็นบอนสีวาเลนไทน์ครับ วาเลนไทน์เมื่อก่อนแพงมากนะครับ เอาละผมแบ่งไปที่สองร้อยบาทนะครับวาเลนไทน์ ท้าวฮิรันพันศูนย์นี่อีกต้นนะครับเป็นลุ้นป้ายนะครับอยู่ที่ร้อยห้าสิบครับลุ้นป้าย อันนี้เป็น เป็นลูกไม้ครับแต่ว่าเหมือนพรพระล่วงมากเลยเขาเป็นสายดำนะเอาไปร้อยห้าสิบครับ
ไม้
องคุลิมานครับองคุลิมานสองร้อยบาท นี่เป็นลูกไม้อาจารย์ปอครับมีติดด่างเปอะๆนะ ตัวนี้ขอสองร้อยบาทครับ นี่เป็น ลูกงามวงวานนะครับชั้นใบดีมากเลยแต่เป็นเขาเป็นลูกนะครับไม่ใช่งามวงวานนะเป็นลูกไม้เมล็ดจากงามวงวานครับ ตัวนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ น้ำเมืองนนท์แผงเขียวที่เขามีเปิดด่างนะผมขอห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ มีเปิดด่างเหลืองๆมาครับ ตัวนี้ทองพันช่างครับทองพันช่างสองร้อยบาท อันนี้ สีอะไรนะ
หยาดฝนมันไม่ใช่
ไม่ใช่ ลืมชื่อครับตัวนี้เทพสงศิลป์น่าใช่เทพสงศิลป์
อืมใช่
เทพสงศิลป์ เอาไปสองร้อยบาทครับกัดสีละ ตัวนี้เดี๋ยวนะฮะ ลืมอะไรตัวนี้
โอ้โห
อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเอ่อ อะไรนะนะ กุหลาบเวงพิงครับ ลูกไม้เมล็ดกุหลาบเวงพิงขอห้าร้อยบาทนะครับ จตุรเทพครับกัดสีกระดูกแดงๆมาแล้วนะเอาไป สามร้อยบาทครับจตุรเทพ ดูให้จบไลฟ์นะครับวันนี้มาเยอะมากเลย
มีแต่ไม้สวยๆด้วยครับตรงนี้
อันนี้ ชื่ออะไรนะ
บุรุษสวรรค์หรือเปล่า
ใช่ปะ ปาล์มอยู่หน้ารถอะบุรุษสวรรค์วันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะใช่บุรุษสวรรค์นะครับเป็นไม้แยกหน่อ ตัวนี้แบ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับไม้แยกหน่อ กระดูกแดงๆ ใช่ปะ
ไม้สวยครับ
ลิขิตสวรรค์
อ๋อลิขิตสวรรค์เขาชื่อลิขิตสวรรค์ครับ ห้าร้อยบาทครับแยกหน่อ
ลิขิตสวรรค์เป็นไม้สวยนะ
ตัวนี้ก็ลูกกุหลาบพิงพิงครับ ไซเบอร์เลอร์เลยนะครับ อยู่ในกระถางห้าแล้วนะขอหกร้อยบาทนะครับต้นนี้ บอนกาบพรมณีครับพรมณีอยู่สามร้อยนะครับ นี้เทพอัปสราไม่ด่างนะครับห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้ของอาจารย์ปอนะครับด่างทุกใบนะ เขามีลูกด้วยนะครับ น่าจะมีหัวน่าจะเริ่มทำได้มั่งแล้วครับ ตัวนี้ขอหนึ่งพันบาทนะครับ นี่ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอครับลุ้นด่างนะมีติดด่างมานิดหน่อยนะเอาไปห้าสิบบาทครับ อันนี้ลูกไม้ชมพูครับ ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้ชมพู ตัวนี้ก็ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ ติดด่างทุกใบนะครับใบใหม่มานี่ด่างครับครึ่งเลยครับ ขอห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นไม้คู่ฝักมณีพันแสงนะครับของอาจารย์ปอนะตัวนี้ขอ หนึ่งพันบาทนะครับเป็นคู่ฝักนะ เปิดด่างมาแล้วครับไปลุ้นด่างต่อนะครับ ต้นนี้นกสดายุครับ นกหัสดายุเอาไป หนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับติดด่างทุกใบนะ ขอสองร้อยบาทครับต้นนี้ เอาไหนดีตัวนี้ก็
วนนะ เดี๋ยวดูน้ำ
เอาต้นไหนก่อน
เอาซับสลินเลยก็ได้
ตัวนี้ซับนารินต้นแม่นะครับจะมีต้นลูกขายนะ ซับนารินพออายุมากๆแล้วเขาจะกัดด่างทุกต้นนะครับจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็น
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูรครับต้นนี้ขายอยู่แปดร้อยบาทครับไซส์ใหญ่นะ อันนี้ก็ อะไรพี่นะ
เดี๋ยววะ
ลืมชื่อกระบี่ในร้อยกระบี่ในร้อยต้นนี้ขอสองพันนะครับไซส์ใหญ่แล้ว
เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านหนึ่งพันบาทครับไซส์ใหญ่ วังสำราญแบ่งอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับไซส์โตครับ
ลูกไม้ครับ
อันนี้เป็นลูกไม้กัดกัดชมพูเต็มใบนะชมพูอมแดงนะครับ ตัวนี้แบ่งอยู่สี่ร้อยบาทครับลูกไม้
นี่ก็ลูกไม้ครับ
นี่ก็ลูกไม้ครับ
เป็นลูกไม้จนปอ
ลูกไม้จันปอนะขอสี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้อันนี้ไปกระถางละสองร้อยครับชุดนี้กำลังกัดสีนะ
ลูกไม้ครับ เพชรมณฑลครับ
เพชรมณฑลครับเพชรมณฑลก็ไปสองร้อยบาทครับ
เป็นลูกไม้ครับ
อันนี้ ลูกไม้ ก็เป็นใบชมพูออกกระดูกเขียวๆดำๆนะครับ เอาไป สามร้อยบาทนะครับชุดนี้ อันนี้ศิลาเพชรครับศิลาเพชรเอาไปสามร้อยครับ
นายประชา
นายประชาครับนายประชาไปสองร้อยบาทนะครับ
มีสองกระถางนะครับ
มีสองกระถางนะ สีสวรรค์ครับ
สวรรค์
สีสวรรค์เอาไปร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้สีวิเชียรบุรีนะครับเหลือเหลือต้นต้นเขียวอมชมพูต้นเดียวนะ
ใบ เริ่มสวยแล้ว
เริ่มสวยแล้วต้นนี้ขอ สี่ร้อยบาทนะครับสีวิเชียรบุรี ตัวนี้พรพระร่วงเขาจองไว้
อันนี้ลูกไม้ครับ
อันนี้ลูกไม้ครับลูกไม้เอาไป ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เทพอมรินทร์นะครับ เทพอมรินทร์พอใหญ่แล้วก็จะกัดชมพูนะครับเทพอมรินทร์ไปห้าสิบบาทครับ สมิงพระรามครับห้าสิบบาทครับ แล้วก็มีเป็นชายชนลุ้นป้ายนะครับห้าสิบบาทครับ มงคลปฐมลุ้นด่างนี่นะครับห้าสิบบาทครับ ก็มี จอมทัพนะครับจอมทัพนี่ก็ กระถางละห้าสิบนะครับไซส์ใหญ่ๆเลย มีอยู่สามกระถางนะครับไซส์นี้ ห้าสิบบาทครับ ก็มีอะไร มีแค่นี้ นี่เป็นไม้แยกหน่อนางรักสดครับ นางรักสดต้นนี้แยกหน่อขอแปดร้อยบาทนะครับ อันนี้ธาตุบางแก้วครับธาตุบางแก้วขอสี่ร้อยห้าสิบนะครับอยู่ในกระถางสี่นะ นี่ครับไซส์ยังเล็กอยู่นะครับ ชมมานะครับ อันนี้ เอาสงไข่ครับเอาสงไข่ขอสี่ร้อยบาทนะครับอยู่ในกระถางสี่นะนี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นครับ ยักษ์ปักหลั่นสองร้อยบาทครับ
ไม่ยอมยังไงก็อยาก
จตุรเทพครับสามร้อยบาท อันนี้เป็นไม้ที่แยกหน่อคู่ฝักมงคลปฐมนะครับ อันนี้ขอสามร้อยครับด่างฮับฮับเลยเป็นแยกหน่อด้วยนะ ตัวนี้ด่างฮับเลยครับตัวนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับแยกหน่อ หมอชาญยุทธครับห้าร้อยบาทครับ ชมพูทวีปครับป้ายสวยๆเลยขอสามร้อยครับ อันนี้เป็นดาวเคียงดินนะครับผ่าแผงจากน้ำเมืองนนท์ตัวนี้ขอร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมไปละ
ไอ้ โอ้วันกราบอะไรนะเราลืมไป
เทพคีรีครับ
อ๋อเทพคีรีบอลกราบเทพคีรีไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ขอหนึ่งพันบาทแล้วกันครับแบ่งๆเลยครับ
เทพคีรี
อันนี้ก็ยักษ์ปักหลั่นหมดเลยไงพี่บัว
แค่พวกหลัน
ยักษ์บางหลันมีต้นเดียว
อ๋อนี่หักด่านเนาะ
ด่าน
อันนี้เป็นหนุมานหักด่านนะครับหักด่านนี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับ มีสองกระถางนะสามกระถางหักด่าน แล้วก็มีพรมณีครับสามร้อย แล้วก็มี คุณหญิงทองม้วนครับทองม้วนนี่ร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมหาเศรษฐีครับมหาเศรษฐีขายอยู่สามร้อยนะครับ อันนี้ อะไรนะ
ดาราศรีสวรรค์อาจารย์ปอ
ดาราสีสวรรค์ครับไม้ตันปอนะเอาไปร้อยห้าสิบครับ
ใช่
พรเจ้าสัวลุ้นด่างครับหนึ่งร้อยบาท
ใช่ เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณครับ กำลังกัดสีนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ อันนี้สุดปรารถนานะครับ หนึ่งร้อยบาทครับ อันนี้ทวีลาภนะครับกำลังกัดสีไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
ไปร้อยห้า ร้อยห้าสิบ
เอาไปร้อยห้าสิบบาทครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับ
ลูกไม้ธรรมดา
ลูกไม้เอาไปหนึ่งร้อยบาทครับ นี่ก็เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ไปร้อยห้าสิบ
ใช่
นี่ก็ทวีลาภนะครับกำลังกัดสีแล้วนะตัวนี้เริ่มกัดสีแล้วครับ ร้อยห้าสิบครับ บนกาบก็ร้อยห้าสิบนะครับ นี่บอลกาบดาราพันธ์นะครับดาราพันธ์ก็ร้อยห้าสิบนะครับ นี่เป็นลูกไม้กัดเปิดๆนะครับตัวนี้เอาไปสองร้อยบาทครับ ตัวนี้พัทยาครับสองร้อยบาท อันนี้อะไรนะพี่โอ
ไอ้ทรัพย์เศรษฐี
ซับเศรษฐีครับซับเศรษฐีไปร้อยห้าสิบครับ
อันนี้พวกชาละวันครับ
อันนี้ชาละวันครับชาละวันขายอยู่สามร้อยนะครับ
เป็นลูก ต้นแม่ต้นพี่นี่
นี่เป็นต้นพี่แยกหน่อไว้นะครับ ต้นพี่แยกหน่อนี่ขายไหมพี่
เปิดที่หนึ่งพันบาทครับ
ต้นพี่แยกหน่อเปิดที่หนึ่งพันบาทนะครับถ้าเป็นต้นน้องนั่นขายอยู่ต้นละสามร้อยนะครับ
ครับ
ชาละวันหายากนะครับ
เดินเร็วก่อน
ต้นนี้ธิดาแม่กองนะครับร้อยห้าสิบ นี่นะครับธิดาแม่กอง ต้นนี้เป็นลูกพญาเสือดำนะครับลูกพญาเสือดำนี่ขายอยู่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับ ลูกเป็นลูกนะครับลูกพญาเสือดำ ต้นนี้พญามนครับพญามนขายอยู่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะพญามน ร้อยห้าสิบ นี่เป็นลูกไม้ครับลูกไม้กัดสีไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ออกใบชั้นใบสวยมากนะครับเอาไปร้อยห้าสิบครับ นี่นะครับลูกพญาเสือดำมีหลายกระถางนะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้เป็นขวัญดาวครับ ขวัญดาวไซส์ใหญ่ๆเลยขวัญดาวนี่ขอ ขอสักสองร้อยห้าสิบนะครับขวัญดาวไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์ปอครับเป็นบอนสีซากุระนะครับ ซากุระนี่ เมื่อก่อนแพงมากนะ รายนี้ผมแบ่งที่สองร้อยห้าสิบนะครับซากุระขวัญดาวก็ร้อยห้าสิบนะ เท่ากันนะครับซากุระ สองร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็นเมืองใหม่ครับเมืองใหม่สวยๆเลยนะขอสามร้อยบาทนะครับเมืองใหม่ สามร้อยทุกกระถางนะครับ
หาเยอะมากวันนี้
มาเยอะดูให้จบไลฟ์นะครับ มาเยอะเดี๋ยวผมไลฟ์เร็วพี่
ใช่
นี่อันนี้ อันนี้เป็นเจ้าหญิงครับองค์หญิง มีเจ้าหญิงองค์หญิงครับ องค์หญิงตัวนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบครับองค์หญิง ตัวนี้ชบาแก้วครับ ชบาแก้วขอสองร้อยบาทนะครับ มนสวรรค์ครับมนสวรรค์เอาไปร้อยห้าสิบครับ ต้นนี้อะไรนะลืมชื่อไปละ เดี๋ยวไว้กัน อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูครับกัดเปิดๆนะขอ ขอสองร้อยบาทนะครับลูกไม้ชมพู
ไว้เป็นคู่
อันนี้เป็นบอนกาบชมพูนะครับบอนกาบชมพูหวานๆสวยๆเลยครับต้นนี้ สองร้อยบาทครับ อันนี้เป็นจังหวัดนะครับตับจังหวัดขอสองร้อยนะครับไม่รู้จังหวัดอะไรนะจำไม่ได้ <laughs> อันนี้ เอ่อ อันนี้อะไรนะพี่ผมลืมไปละ
เทพประสิทธิ์
เออเทพประสิทธิ์ เทพประสิทธิ์นะครับขอสองร้อยบาทนะครับเทพประสิทธิ์ ตัวนี้ลูกไม้ชมพูครับกับสีชมพูหวานนะสวยมากครับตัวนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ สุดปรารถนาครับสุดปรารถนากัดสีแจ่มๆเลยนะ ขอร้อยห้าสิบนะครับสุดปรารถนา นี่ครับร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นลูกไม้กัดสีสวยนะครับร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้ไม้มีชื่อครับชื่อก็เพราะมากเลยชื่ออะไรนะพี่โบ
หมื่นแพ้วเปล่าหมื่นแพ้วหมื่นอะไรล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกอย่างอีกชื่อ จะเป็นเกี่ยวกับพวกเงินเงินทองทองนี่เนี่ย
เศรษฐีเอ้ย
เดี๋ยวผมบอกชื่ออีกทีนะครับสองร้อยบาทนะครับเดี๋ยวติดต่อมาอีกทีชื่ออยู่ในโทรศัพท์นะครับต้องเข้าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยว มีคำเงินอยู่
สองร้อยบาท
ดูให้แป๊บ
อืม อันนี้
มีครับ
เศรษฐีมีทรัพย์ครับร้อยห้าสิบ
ครับเศรษฐี นี่ก็เหมือนเศรษฐีมีทรัพย์
ต้นนี้ ไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐีขอสองร้อยบาทนะครับไซโต นี่ก็สุดปรารถนานะครับ ตัวนี้ก็ดาวเพียงดินนะครับแผงจากน้ำเมืองนนท์นะ อันนี้มีสองต้นอยู่ในกระถางเดียวนะครับ ตัวนี้ขอสองร้อยนะครับดาวเพียงดิน ตัวนี้สองฝั่งโขงครับสองฝั่งโขงไซส์นี้ขอ สองร้อยห้าสิบครับไซส์ใหญ่แล้วกัดสี ตัวนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้สวยมากเลยนะครับตัวนี้ ขอสองร้อยห้าสิบนะครับลูกไม้
เปิดด่างๆมีด่างนะ
ครับ สองร้อยห้าสิบ นี้ศึกษาศาสตร์ครับศึกษาศาสตร์สองร้อยบาท อ๋อตัวนี้บัวหิมะครับ บัวหิมะไม่ป้ายนะเขาป้ายจะเป็นบัวสวรรค์นะครับ เอาไปที่ร้อยห้าสิบนะครับบัวหิมะร้อยห้าสิบบาท
ข้ามมันนู่นเลยติดติด นี่ของตัวเองดีเหลืองใช่ไหม
นี่เป็นลูกไม้ครับลูกไม้จันปอไปสองร้อยบาทครับ นี่ลูกไม้ใบกลมครับร้อยห้าสิบครับ เล็บมังกรครับ เล็บมังกรเอาไปหกร้อยบาทนะครับไซโต นี่ลูกไม้กัดด่างหัวจานปอนะครับขายอยู่สี่ร้อยนะครับ วิชุดาครับวิชุดาสองร้อยบาท สุชาดานี่สองร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ลิขิตสวรรค์แยกหน่อเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องโดนน้ำ
ลิขิตสวรรค์แยกหน่อตัวนี้เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่นะแยกหน่อ อันนี้เป็นไม้ลุ้นด่างอาจารย์ปอห้าสิบบาทนะครับ
ต้นด่างก็มีครับเปิดด่างมามันก็มี
เปิดเปิดด่างมานู่นขอหนึ่งร้อยนะครับ แล้วเป็นอันนี้อะไรนะเนี่ยเพชรพันล้านปะ
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านก็ห้าสิบนะครับไซส์ใหญ่
อันนี้เป็นซับปริน
ตัวนี้ซับนารินนะครับ ซับนารินนี่ขายอยู่สองร้อยนะครับกำลังกัดสี
ที่กันด่าง ซับปรินมีหลายต้นนะครับ
ครับ อันนี้เป็น อะไรวะชินบัญชร ชินบัญชรเอาไปสองร้อยห้าสิบพอครับไลน์นี้ นี่นะครับชินบัญชรแล้วก็มี
นี่ต้น ต้นใหญ่ๆเลย
ชนะศึกครับชนะศึกเอาไปสองร้อยบาทนะครับชนะศึก มีหลายกระถางนะครับชนะศึก
สเกอร์
แล้วก็มีอันนี้พญาน้ำหมื่นครับขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับพญาน้ำหมื่น
ลูกศิษย์ครับ
ดุสิตธานีครับหนึ่งร้อยบาท
ที่เป็นสีเทพารักษ์ครับลูกไม้
สีเทพรักษ์นี่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสีเทพรักษ์
มีหลายกระถางเลยวิชุดา
นี่ก็ วิชุดาต้นปลายๆตัวนี้ขอสามร้อยนะครับ
ลูกไม้ใบกลม
ลูกไม้ใบกลมอาจารย์วิรัตครับเหลือกระถางเดียวนะเอาไปสองร้อยห้าสิบครับ อันนี้หนังใหม่ครับห้าสิบบาท ชายชนก็แดงสวยๆไปสวยๆนี่ก็ขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าไซส์ยังเล็กอยู่นะกำลังส่งแหละครับ
เป็นอะไร
มหาเศรษฐี
เออเออ
ตัวนี้มหาเศรษฐีครับ เอาไปสามร้อยบาทครับมหาเศรษฐี เงินแสนชมพูสวยๆนี่ก็ขายอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับ
ปลาบูทองครับ
ปลาบูทองสองร้อยบาทครับ แล้วก็เตือนตาเตือนใจครับไซส์โตๆนี่เลยเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเตือนตาเตือนใจ
เปิดลูกไม้แค่นี้สักไม่ถึงจะขังหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะโดนน้ำขับจะโดนน้ำ
เป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยทางนี้
อ๋อ
ตรงนี้มันยังเล็ก ที่ส่งได้
อันนี้เป็น นางรักสดครับอันนี้เป็นแยกหน่อหมดนะครับนางรักสดถ้าจะป้ายนี้จะเป็นแยกหน่อนะครับขายอยู่หกร้อยนะครับนางรักสด จตุรเทพนี่ก็มีนะครับ
เจ็บตัวละ
นี่เป็นรัตนสินครับรัตนสินขายอยู่สามร้อยบาทนะครับ
ณเมืองนนท์
น้ำมังนุนป้ายสวยๆเลยครับชมพูหวานเลยขายอยู่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับน้ำมังนุน เอ่อ ศิลาหุ้มทองครับ ศิลาหุ้มทองมีสองกระถางนะ ขายเท่ากันเลยครับเอาไปกระถางละหนึ่งพันสามร้อยบาทแล้วกันศิลาหุ้มทอง ซับพุนผลครับซับพุนผลด่างมาสวยๆแล้วนะครับต้นนี้ ซับพุนผลต้นนี้ขอหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ได้ปะ ถูก
สักสองพันเลยมันถูกไปหน่อย
<laughs> ขอละสองพันนะครับพี่เพราะว่า
เออเพราะว่ามันมันถูกแล้วมันด่าง
ไม้ เดี๋ยว
น่าจะเปิดด่างเกือบด่างฮับเลยนะ
โหต้นนี้ด่างสวยด้วยขอสองพันนะครับ
เออต้น
เอาต้นนี้ไปพันห้าแล้วกันครับ
เออต้นนี้พันห้า
ซับพุนผลนะ
เดี๋ยวส่วนใหญ่จะว่าเรา
อืมเดี๋ยวส่วนใหญ่เขาจะด่า
อืม
<laughs> อันนี้เทพอัศราครับเทพอัศรา ไซส์โตนะครับ ตั้งแม่นะครับตัวนี้ขอห้าร้อยนะครับ
ก็มีเล็กนิดหน่อยเออ
นั่นเล็ก
น้ำ
น้ำหยดเดี๋ยวแป๊บนะครับน้ำหยดใส่โทรศัพท์ เดี๋ยวตัดอีก
เดี๋ยวตัด
เก็บไปเอาอยู่ข้างนอกเนี่ย เพราะน้ำจะหกใส่เสีย
เทพอัศราต้นเล็กนี้ก็ขอห้าร้อยนะครับด่างเทพๆเลย อันนี้เป็น
เทวาสุวรรณ
เทวสุวรรณครับเทวสุวรรณ
ขอสักสองพันห้าแล้วกันต้นต้นใหญ่
ต้นใหญ่ขอสองพันห้านะครับเทวสุวรรณ
หลอดใหม่มาก็ด่างนะเออหลอดใหม่ออก
หลอดใหม่มาก็ด่างเทพนะครับ
รักเอ่ย
เดี๋ยว
ต้นหนึ่ง
อะไรมันขึ้นบนโทรศัพท์ <laughs> กดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่คิดว่าจะตัด
อ่าแล้วมีรักเอ่ยต้นหนึ่ง
รักเอยอยู่ไหนวะ
นี่
นี่ครับรักเอยเท่าไหร่ดีพี่
อ่า รักเอ่ยเอาสักพันแปดแล้วกัน
รักเอยหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ
แล้วก็มีลูกไม้ด่างตัวนั้นที่จะส่งได้เออ
นี่อันนี้เป็นคู่ฝักปะ
ใช่
คู่ฝักมงคลปฐมนะครับ
เป็นลูกไม้ด่าง
เอาไป
ด่างสวยๆเลย
ห้าร้อยบาทนะครับคู่ฝักไหนสวย
อ่าเอาแค่ต้นส่งได้อะ
ใช่ใช่
อันนี้
เพวาแต่มันยังใบเดียวอยู่ครับ
เทวาใบเดียวเผื่อใครสนใจนะครับ แบ่งให้เบาๆอยู่ที่เท่าไหร่พี่
แต่ก็หน้าที่สวยเลย
หน้าสวยมากครับเอาเท่าไหร่ดี
ใบเดียวขอสองพันแล้วกัน
เบาๆขอสองพันนะครับนี่ครับ
หน้าเทพๆเลย
หน้าเทพมากเลยนะครับ ยังไม่ได้แม่คืนยังไม่ได้กำไรแม่คืนเลย <laughs> ซื้อมาแพงมากครับ นี่หลวงพ่อพูนครับหลวงพ่อพูนต้นนี้ขอ สองร้อยห้าสิบแล้วกันครับ
อ่า
ก็มี
ไม่มีอะไรแล้ว
อะไรไม้ยังเล็กอยู่เนาะ
มันยังเล็กอยู่
ครับ
เราเลือกเฉพาะที่ส่งได้
ใช่ใช่ใช่
ก็มี นี่ปักษา
เออปักษา
ปักษามีหนึ่งใบครับหนึ่งใบขอใบละหนึ่งพันแล้วกันนะ แต่มันยังเล็กอยู่เนาะ
มันเป็นมันเป็นใบเดียวไง
ใบเดียว ต้องไปลุ้นจะจะลุ้นเปิดด่างแล้ว
มันมันด่างอยู่แล้วเปิดด่างอยู่แล้วล่ะ
เปิดด่าง เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันครับปักษา น่าจะหมดแล้วล่ะครับ
ไม้เยอะดูเยอะ
ก็ฝากบอนสีบ้านพี่มานะด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับสนใจต้นไหนก็ add ไลน์มาเบอร์ผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สอง นะครับ ครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับครับสวัสดีครับ